อุ้ย อากาศหนาวพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนแลงๆวันจันทร์ค่ะ โอ้ยสิเฮ็ดคลิปทันบ่เนาะนี่เนาะ ว่าสิเฮ็ดคลิปแล้วก็สิเอาลงเลย เขียนในปกคลิปไว้ละมากินชากันค่ะ ชาเขียว พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ มา ข่อยบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิมาเว้าสู่ฟังว่า เรื่องมัน สถานทูตสวีเดนเขาเจ้าระงับวีซ่า ไอ้อิหยังล่ะ ของแรงงานที่เขาเจ้าพี่น้องบ้านเฮานะคะมาเก็บ ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงเดือน กรกฎานี่เขาเจ้าก็เก็บกันแหล้วเนาะค่ะ ช่วงมิถุนาสิ้นอาทิตย์สุดท้ายของมิถุนานี่ก็เริ่มสุกไปแน่แล้วก็นับเอาซะ กรกฎาสิงหากันยาเขาเจ้าก็เก็บได้3 เดือนอยู่เด้ค่ะ เก็บได้ทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็ บลูเบอร์รี่แล้วก็ลิงหงอนบักแดงน่ะนะคะแล้วก็อีหยังล่ะ บักยุตรอนลูกเหลืองๆนั่นสิมีราคากว่าหมู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิออกช้าแหน่ เพิ่นออกสิ้นสิงหาหรือว่าเดือนกันยาค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คนที่เป็น กับ อันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างเนาะค่ะ โอ้นายจ้างพุ่นนะ บริษัทจัดหาที่ บริษัทนายหน้าที่จัดหาเอา คนมาเก็บนะค่ะ กับกรมแรงงานเนาะ ก็เอาใจซอย เอาใจซอยพี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะ ขอให้ผ่านพ้นใน ระงับวีซ่าการระงับวีซ่านี่ สถานทูตเพิ่นเปิดมาอีกเทื่อนึงก่อน ฤดูการเก็บผลไม้สิมาถึงนี่ค่ะ ส่วนบางคนที่เพิ่นบอกว่า บ่ต้องมาดอกสิไปลงทุนหลายปานนั้นค่าไปก็เป็นแสนแสนกว่าล่ะ เพราะว่าค่าเครื่อง ค่าประกันแล้วก็ค่าวีซ่า แม่นนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังมันก็มีการลงทุนเนาะค่ะอิหยังมันสิได้มาฟรีๆเนาะ เขาเจ้าผู้ที่เขาเจ้าเคยมา เขาเจ้าเคยมาแล้วเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็อยากมาอีกค่ะ ส่วนเขาเจ้าคนที่เขาเจ้ามาแล้วติดหนี้แล้วก็ ไอ้บริษัทรับซื้อโกงเอาหอบเงินหนีนั่น เฮ็ดบาปพวก บ้าน ข่อยโพดดอกฝรั่งนี่แต่บ่แม่นฝรั่ง สวีเดนในพี่น้องปีใดเนาะหลายปีน่ะ คนรับซื้อผลไม้เนี่ยเป็นชาวฟินแลนด์ค่ะ ชาวฟินแลนด์มาอาศัยอยู่สวีเดนล่ะ เพิ่นขายผลไม้รับซื้อผลไม้ไปหลายๆแล้วบ่จ่ายเงินให้พวก ไอ้แรงงานที่มาเก็บนะค่ะ ข่าวว่า หอบนายนั่นหอบเงินหนีเลยล่ะค่ะว่าซั่น ก็ บ่มีไผ ฮู้ดอกเนาะพี่น้องผู้ใดหมาน อันนี้ก็เว้าถึงค่ะ madam Noi สีก็บ่ค่อยฮู้หลายแต่ว่าก็พอฮู้แน่ล่ะอยู่มา13-14ปีแล้วสวีเดน มองที่ข่อยอยู่นี่มันอาจสิบ่หลายพี่น้องแต่ว่า ป้าที่เราคนเก็บขายเราเก็บของป่าขายโดยเฉพาะนั่นพี่น้อง เราก็ได้มื้อละ50-60โลเลยค่ะเราขนาดเราอยู่เรือนเจ้าของเรา แล้วก็ เราอายุหลายแล้วค่ะตอนนี้แต่กี้โอ้เราเก็บได้ ปีหนึ่งเราได้ 80,000 90,000โคนพุ่นค่ะ แต่ว่าเราก็ขายเห็ดใส่น้ำค่ะขายเห็ด ขายเห็ดขาย บักแบแล้วขายบักลิงหงอนเราบักลิงหงอนบ่ค่อยมีราคาดอกค่ะ บักแดงสิบ่ค่อยมีราคาปานใดค่ะ ถ้าคนเว้าถึงเก็บบักบลูเบอร์รี่เนาะค่ะบักบลูเบอร์รี่ป่า ถ้าคนที่เขาเจ้าเคยมาเขาเจ้าหมานเขาเจ้าฮู้ป่า เขาเจ้าเก็บไว้เขาเจ้าเก่งผู้หนึงได้อยู่เด้อ 4-5,000 โคน 4-5,000 โคนต่อมื้อมันก็ได้เป็นเงิน โอ้ย โอ้ยเขาเจ้าเก็บเก่งอีหลีน่ะปีหนึ่งโอ้ยมื้อหนึ่งเขาเจ้าก็ได้ 4-5,000 บาทเงินไทยเด้พี่น้องเขาเจ้าได้เด้ค่ะ เด้อ 5,000 บาทเงินไทย เฮ้ยมันสิได้หน่อยบ่ 5,000 บาท50อุ้ยเดือนหนึ่งมันก็ได้หรอ เดือนหนึ่งเขาเจ้าคนที่เขาเจ้ามาหมานเดือนหนึ่งเขาเจ้าก็ใช้หนี้ค่าเครื่องค่าหยังได้แล้วเด้อค่ะ ถ้าคนที่มันแล้วแต่ผู้หมานเนาะพี่น้อง ผู้เก็บไว้ผู้ไปพ้อป่าใหญ่ป่าดก ผัวเมียซอยกัน คนที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเขาเจ้าเพิ่นไป บอกเขาเจ้าว่า ถ้ามีเงินเป็นแสนปานนั้นบ่ต้องมาดอกหาขายของอยู่เมืองไทยบ่เมื่อยเพิ่นว่าเฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อยมันเมื่อยหมดนั่นล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจพี่น้อง บ้านเฮาที่อยากมาค่ะอยาก เฮาก็อยากมาเนาะเพื่อมันได้ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามันหมานก็อยากมาอีก เฮ็ดอิหยังมันก็ต้องลงทุนมีความเสี่ยงทั้งนั้นล่ะค่ะ เฮา บ่มีสิทธิ์ไปตัดสินไผเนาะค่ะว่า มันบ่เหมาะสมดอก สิไปเฮ็ดหยัง ไปก็ไปเป็นหนี้อิหยังโอ้ย คนไทยนี่ เตือนแล้วก็บ่ฟังมาคนไทย แทนที่จะให้กำลังใจกันแฮ่งซ้ำเติม ก็แม่นอยู่บางคนที่เขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าถืกโกง ก็ไปโกงเขาเนาะไปโกงเขาเจ้าเนาะฝรั่งน่ะไปโกงเขาเจ้า ฝรั่งก็ไปโกงเขาเจ้า ฝรั่ง แล้วก็นายหน้าที่ นายอิหยังนายหน้าจัดหางานมานี่ไอ้บริษัทที่รับจัดเอาแรงงานมานี่ก็บ่บอกรายละเอียดแล้วก็ บ่จัดการว่าให้เรียบร้อย อิหยังล่ะค่ะ แล้วก็ มันเขาเจ้ามาบ่ได้เก็บก็มี มันก็สิมีจั่งซี้ล่ะค่ะพวกเขาเจ้ามาเขาเจ้าได้ก็มีใช้หนี้แล้วเขาเจ้าหักเขาเจ้าก็เหลือ พวกที่ปีใดนอที่มาแล้ว เขาเจ้า บ่ได้เงินค่าเครื่องคืนนะคะ แล้วก็ เกือบ บ่ได้ ค่าบ่ได้เกือบบ่ได้อิหยังล่ะ เกือบบ่ได้เมือนะคะเสียเวลาถ่าอยู่โดน รัฐบาล ทางนี้เขาก็ซอยเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็มาเว้าให้ฟังค่ะว่า อาชีพมาเก็บแรงงานมาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าอยู่ทาง เมืองนอกทางสวีเดน มันก็มี เพิ่นเขาเจ้า หมู่พี่น้องบ้านเฮาก็อยากมาเนาะผู้ใดที่บ่เคยมา ก็ ลองเบิ่งค่ะ บ่ห้ามเด้อหมู่เขาเจ้าอยากมาเขาเจ้ามีปัญญามา ลงทุนหมดนั่นล่ะพี่น้อง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใดขยัน <laughs> ขยันเก็บหอมรอมริบดีหาค่าใช้จงค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันค่าเช่ารถ ค่าตั๋วออกแล้วเขาเจ้าก็สิเหลืออยู่หั้นก็มีหลายอยู่นั่นล่ะ เขาเจ้าที่บ่ประสบผลสำเร็จก็มีหลายเขาเจ้าประสบผลสำเร็จก็มีหลายเฮาบ่เหมารวมกันพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปค่ะ ผู้ใดสิ ก็ การระงับวีซ่าก็ขอให้ เขาเจ้า อิหยังก็ล่ะให้พี่น้อง สมดังตั้งใจนะคะ เขาเจ้าก็บ่แม่นว่าระงับเลยระงับเลยเขาก็พิจารณาอยู่ดอกค่ะ เขาเห็นใจอยู่เด้อถ้า แรงงานไทยบ่มาไผสิมาเก็บ บักแบก็สิเน่าเต็มป่าแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านที่อยากมา ก็ขอให้สมหวังค่ะ มาลองเบิงพี่น้อง มาลองเบิง อย่าด่าข่อยเด้อผู้ใดโลกสวย <laughs> ผู้ใดว่าย่านี่ไปเป็นบ้าหยังบ่ให้เขามา เอ้า ผู้ใดก็อยากไปหาความก้าวหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังอยากมา มีผัวฝรั่ง เพื่อ อนาคตเพื่อครอบครัวเพื่อมันดีขึ้น มันบ่ดีก็จังว่ากันใหม่ ค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวแรงงานมาเก็บผลไม้ป่าบ้านเฮาทั้งเมืองไทยสุผู้สุคน ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่มารับชมค่ะ